กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนพรุ่งนี้รวย
โอ้ยอะไรปลิวมาเนี่ยอ้าวนี่มันลอตเตอรี่นี่หว่าของใครเนี่ยช่างมันเถอะมันปลิวมาแล้วถือว่าเป็นของเราแล้วกันสงสัยจะรวยแล้วเรางานนี้มีลุ้นเลขท้ายสองตัว
โหยอยู่นี่เองลอตเตอรี่ที่ปลิวมาใช่ไหมจ๊ะนี่มันของฉันเองอะ
อะไรอะไรไม่เห็นมีชื่อบอกเลยมั่วหรือเปล่าสมัย
อะอะตาวิเศษเห็นนะ รู้หรือไม่ว่าการเก็บของได้แต่ไม่ยอมส่งคืน ถ้าเจ้าของทรัพย์นั้นกำลังตามหาอยู่ จะมีความผิดข้อหาลักทรัพย์ มีโทษปรับเงินไม่เกิน หกพัน บาท จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือทั้งจำคุกและปรับเงินเลยนะคะ
ฮะดูไม่คุ้มกับเงินรางวัลเลยเฮ้อเอาคืนไปเถอะสมัย
ใช่นี่มันจะคุ้มได้ยังไงก็มันเป็นของงวดปีที่แล้วฉันจะเอามันไปบริจาคทำดอกไม้จันทร์ต่างหากเหล่าห้วย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้